คู่นี้เพิ่งเริ่มเกมแรกครับ ใช่ ถูกต้อง 100%
스캔 돌려야 돼요.
ชาร์จออเนสครับ ผมชักสงสัยแล้ว stream ผมก็ไม่ได้ drop นะคิสไลท์เรียบร้อยฮะ สับย้ำต่อด้านพัชชาตายส่วนอิเลียสก็จัดการ ตัวของ GH ครับ ด้านล่างตายไปเหมือนกันนะ ด้านบนนี้ครับเนินๆกันไว้ส่วนเทเลเบตครับ เจอ power shot ยัดต่อครับติด ดอยฮะ
You weren't so damn dead, I'd shoot you again.
RTC สไตล์ ด้านนี้ครับผมดีมคอยจับล็อกไว้ใส่นั่นของแม็กนัทฮะ
Dire
ฟอร์จูนเข้าย้ำต่อครับ แม็กนัทไม่รอดครับไมคอนโทรลตายฮะ เจออีลู ชาร์ดออฟดังเนสครับสะดุดไวครับ ดีมคอยจับล็อกต่อที่เดนวิลเลเจอร์ครับ ชักเกิลช็อตไปฮะ อิลูซิออฟอัดไปต่อทิ้งด้านโอของฝั่งวีฮา และนี้โดดถอยออกไปครับยังจีซันเรปาเข้ามาครับ แล้วนั่นอิลเลียครับเจอเฉือนมานาวอยครับยิงทิ้งแตกไปฮะ วาร์ปแล้วครับ ชักเกิลช็อตผูกไว้ไม่ให้วาร์ปชาร์จออฟดักเนสไปแล้วก็ถอยครับอิมเมอร์ชันพาวเวอร์ช็อตปิดไปได้ครับวีฮาแบบคมๆสกอร์เป็น 2-5 ครับขึ้นนำอยู่
You weren't so damn dead, I'd shoot you again.
2K ครับทีมนิกมา smoke มาเจอหรือเปล่าชาร์จออฟดักเนสไปที่นั่นวีฮาครับโดนเข้าเต็มย้ำต่อ ดีมคอยจับล็อกไว้หนึ่งทีครับกดวินรันหลบไว้ก่อนครับแล้วก็ power shot อัดเข้าไปโดนลุมขึงไป4ตัวเองต้องปล่อยเมาแล้วเหรอฮะ เรียบร้อยครับวีฮา ก็มีออสวาอยู่ตรงนี้ครับระหว่างทางขึ้นมาทำให้มองเห็น ชาร์จดักเน็ตไปครับ ulti งั้นมาต่อฮะ ทางด้านไอเมนครับยังไงดี RP จับลากไปเลยฮะเอาไว้ก่อนครับแล้วก็โฟกัสไฟไถ double damage อิมเมอร์ชันตายครับผม อีคราได้ถอยออกไปชาร์ดเนสไปที่ด้านโอของฝั่งฟินิก เปิดมาผมวูดูซันเลชีก็ไปใส่อิมเมอร์ชันเจอแช็คเกิลช็อตแล้วก็สาบเคิร์ดไปฮะเต็มๆเดดวอร์ดนำร่องหรือเปล่าไอเมนครับไม่ต้องเดดวอร์ดแล้วเพราะว่ามีโฟกัสไฟไถอยู่นะ สกอร์เป็น3-7ครับนาวี วอริกาเปิดมาจังหวะนี้ดีมคอยจับล็อกแนวหลังไปแล้วซูเปอร์โนวาคัดไว้ก่อนครับ ulti งัดมาใส่ได้มิลเคิลมิลเคิลยืนสู้เลยครับเพราะว่าซูเปอร์โนวากำลังจะระเบิดแล้วระเบิดใส่เทเลเบตเทเลเบตครับผมซันเดอร์ไม่มี mana ครับตอนนี้ตัวแตกหรือเปล่าทีบียังไงฟอสวิทครับตัวระเบิดไป double kill เดนมิราเคิลฮะ ทางฝั่งยังจีถอยเลยครับผมทีมนิกมาไม่ตายสักตัวนะ ยืนหยัดสู้ไปครับตาย3ครับทีมนาวีครับ โดดเข้ามากลางโดน counter spell ครับแต่ว่าไม่ติดครับผมแล้วเจอวอลริก้าผมเฉือนมานาตัวเองครับ RP ไปครับผมแล้วตอนนี้อันติเมตครับโดดออกไปโดดออกไปย้ำต่อ ทางด้านตัวของอีเมอร์ชันครับผมฟอสเวนก็เคลือบกันไว้ ด้านนี้ครับไมโครโท RP ครับได้สวยแล้วเปิดมาซุปเปอร์ดว่าขั้นนอกกำแพงไปต่ออีกทีทางด้านยังจีโดนไถเข้าไปมานวอยปิดไปได้ส่วนด้านวีฮาครับโดนยิงย้ำยาวมากดแหวนเขียวมาฟื้นเลือดย้ำมาต่อวีฮาจะรอดว่าวีฮารอดไปได้บอกส่วนด้านตัวของฝั่งเซเลเบตครับโดนไดเลยฮะ double kill ของมิราเคิลครับโดดกลางดงแต่รอบนี้ไม่แตกสกีเวอร์กระชากใส่ได้อิมเมอร์ชันไปอิมเมอร์ชันวาร์ปกลับไปแล้วครับตายสองครับนาวีเป็นปักแล้วก็นั่นเทเลเบตนะ แบบเดือด เฉือนเรื่อยๆเฉือนเรื่อยชาร์จดักเน็ตมาไถยับเลยฮะ counter spell เปิดมากันไม่ได้ผมมันต้องบล็อกจังหวะแรกๆสุด อีคุระได้ปาดไปแล้วไล่เมทีโอครับระหว่างทางกระโดดขึ้นตีออราเคิลครับแยกล่างมาย้ำต่อแมนเตอร์ไซช็อคเวฟไม่ถึงครับออราเคิลถอยครับวงแตกกันไป มิราเคิลกลับไปครับเคลียร์นั่นโลชานต่อนะฮะ ชาร์จดักเน็ตไปอีกแล้วครับเข้าไปในโลชานพีครับ คอนเมทีโอไล่รอไว้ก่อนแล้วดีมคอยจับล็อกสองวอลริก้ามาดอกนี้ครับผมทางด้านมิราเคิลค่อยๆไต่ขอบไปแล้วมีซันเลฮิวให้ครับ จับรวบเสียงกำแพงย้ำต่อได้ล่างปลอมของมิราเคิลมาแล้วตอนนี้เทเลเบตไม่มีเมตาบอลครับหยอดเพียวเฟไปมิราเคิลแตกพ่ายผมทำได้ดีครับทางฝั่งปาชารอบนี้แล้วทางด้านโอของไมโครโทก็ตายครับเจอดับเบิลนะเอียนเชียร์ครับถูเข้าไปแล้วเรียบร้อยอีกราได้โฉบเข้ามาไล่คอนเมทิโอครับผมใส่ไป2ตัวซื้อเกิดครับทางด้านของแม็กนัทเช็คช็อตผูมาติดพาวเวอร์ช็อตย้ำต่อและโรชานโบกอีโมชั่นตายไข่ของฟินิกครับระเบิดวงนอกกันไปไม่โดนทางด้านของคิสไลคิสไลอีก20วิครับแปลงร่างได้ไหลกันต่อครับใส่เรื่องโรชานอีกราได้มาโฉบอีกรอบครับผมแล้วซันเลจีมาแรงจันผมตายแล้วเซเลเบตเจอช็อคเวฟจากไมโครโทด้วยแล้วก็เช็คช็อตผูมาเต็มๆที่ยังจีเข้าไปครับผมไมโครโทสแนนเอจิตไปได้ส่วนทางฝั่งปักลาช็อตโรชานไปฮะด่านนี้เข้ามาช็อคเวฟดึงใส่ด้านอีเลียสยิงย้ำต่อยิงแบบไม่หยุดแล้ว power shot ไปเต็มหลังยังไงครับรอครับเคาะต่อหรือเปล่าเคาะต่อหรือเปล่าไอ้ชักช็อตผูกไว้ฟอร์สเมนเคลือบช็อคเวฟดึงเข้ามาครับนั่นอีเลียสครับถอยออกไปได้ลิชาร์ดดักเน็ตมาต่อกดแคนเซิลไปครับอีโมชั่น ชาร์จดักเน็ตขึ้นมาหาไมโครโท อันตีงัดไปต่ออีกทีครับทางด้านไมโครโทเสียเอจิตอย่างไวครับ เอาละครับเขารอ ใจเข้าต่อดีมคอยครับไมโครโทผู้แตกพ่ายและไดแบ็กนี่นานจัดแล้วเรียบร้อยครับไมโครโทตายมิลเคิลเข้ามาครับจับใครดีเจอกำแพงเฉือนมานาตัวเอง ชาร์จดักเน็ตไปที่ไอเมนครับปรับเข้าให้แล้วก็โฟกัสไฟไถไปแล้วที่อิมเมอร์ชันครับผมยังไม่มีมังกี้คิงบาร์แล้วก็ยังแรงอยู่รองเท้าการเดียนฮิวให้ครับพาชาครับ คืนกำไร ถอยย้อนมาคิสไลชักเกอร์ช็อตผูมาติดต้นไม้เปิดบูโดสไปครับหายไว เคลือบกันเวทให้หน้าโดของฝั่งอิมเมอร์ชันแล้วถอยมาก่อนนะ เอาทางด้านบูโดชักเกอร์ช็อตผูกมาพบช็อตย้ำต่อทางด้านอิมเมอร์ชันตายฮะ นี่แก้ด้วยไซโคเลยครับทางด้านบูโดสหลัง สกีเวอร์กับชากไม่ทันครับโยกออกไปได้ครับและอันติจะงัดต่อเดโซสอ้าวแช็คกันช็อตมา ยิงไถไปแล้วบอกใส่ได้ดีมาเชนดีมาเชนตายครับเจอความเร็วความไวดังปีศาจจะปีนเข้าไปที่เมทสตันใหญ่เปิดไปสับนั่นปักมาดาวายต่อปักครับเฟชชิปหลบไปได้แล้วตอนนี้มานาของแอนติเมตหมดไปแล้วครับทางด้านทีบีครับ เมตามอฟใช้ไปเลยเดอร์ฟอสเมนเคลือบย้ำต่อเดดวอร์ดเนียนๆครับไอเมนแต่เจอดีมคอยไปแล้วไปเบรกลิงก์นานจัดครับตอนนี้พยายามจะลากตัวเองไปก็สวนด้วย RP ครับตัวของแม็กนัทงัดหน้ากันต่อที่วิลเลเจอร์วิลเลเจอร์กดวินรันไปเจอฟอร์จูนเอ็นครับผมล็อกขาไว้ RP จับรวบมาเต็มข้อแล้วชักก็ช็อตฝากไว้ในการเธอแล้วไปทีโอยัดต่อครับ GS ครับคอมโบกันไปสตันใหญ่เปิดเข้ามาใส่โคนขึ้นไว้จะซันเดอร์จะซันเดอร์ใครซันเดอร์คนนี้เลือดน้อยเกินแล้วเสียนั่นเอจินไปรอซันเดอร์จังหวะนี้ดีกว่า ทางด้านนี้ซันเดอร์เพื่อนไปก่อนครับเพเซฟสับยับไปครับผมไซเดอร์ดีเลียสทางฝั่งตัวของมิลเข้าถอยไปก่อนแล้วเนี่ยสกีเวอร์ครับผมหน้าพากันไปครับไมคอนโทรพยายามโปรเทคด้านตัวของแอนติเมตครับ มิราเคิลกำลังจะบิงได้ไปเจอฟอร์จูนล็อกขาเจียนอีกร้านได้ไปเอากระโดดตีเข้าสับแล้วมานาวอยอย่างรวดเร็วครับมิราเคิลครับ ซื้อในซื้ออีกทีนะจัดการปักไปปักไม่มีซื้อเกิดครับเพิ่งซื้อกันอีกไปนั่นเอง แล้วก็ตีทางฝั่งมาอะไรไปอันตีงัดมายังไว้ก่อนมัวแต่งัดโดนกระชากและ RP หลอกๆยังไงดีครับช็อคเวฟอัดเข้าไปแล้วสตันใหญ่เปิดครับ RP หลอกๆเพื่อการนี้แล้วโดนไซเลนครับไมค์คอนโทร IMN ครับผมแลกกับนั่นอิมเมอร์ชันไปอิมเมอร์ชันไม่มีซื้อเกิดแล้วครับ IMN ก็เหมือนกัน หากด้านเทเลเบตเอาไม่ได้ซันเดอร์หรือเปล่ามาดาวายครับสับแตกไปเลย RP จับรวบ2ครับสับยาวๆสเปซไปครับสกีว่ากระชากยับต่อครับอีเลียสกับพาชาตายซื้อเกิดครับทางด้านอีเลียส แล้วตอนนี้ไหลเข้ากลางต่อครับทีมนิกมาครับร่ายเมทิโอลง ยังจีบิงมาครับอิลูซิออฟแวนนิงลิป IMN ครับขึงไว้หน้าบ้านอิคุรัตได้ธรรมโฉบครับเจอเขาไซโคนดัก อันตีงัดไปบ่าไซโคนหลบได้ครับชาร์จดักเน็ตไปที่เดนวีฮากระแทกครับนั่นโอจีเอสครับเปิดซันเลมาครับแล้วก็ซูเปอร์นว่า RP จับรวบมา3แล้วช็อคเวฟ3บอลจะไปเครื่องไปก่อนทางด้านพาชาละลายไม่มีบายครับซันเดอร์ไปใส่แอนติเมตครับแอนติเมตตอนนี้เจ็บหนักเจ็บหนักเหลือเกินแอนติเมตตายหมดซันเดอร์ได้ดีครับคิดตะไหลดอกนี้แล้วยิงยับเลยครับดูดเลือดกันไปเดดวอร์ดยิงจากวงนอกครับไอเมตไซโคนมายังไงดีเมทิโอครับสวนกันไปยิงไม่โดนใครแวนนิงลิปออกไปก่อนทางด้านโอของฝั่งไมโครโทก็โดนไซเลนครับ ถอยกลับเลยครับเปรี้ยวซ่าใกล้อย่างนี้เอาไซโคนครับผมคนมันจะเอาหรือเปล่าชักเกอร์ช็อตหาเหลี่ยมอยู่หาเหลี่ยมไม่ได้ครับเทรดวีฮา นาวีตายสองครับผมส่วนนิกมาเสียตัวสำคัญไปนั่นคือแอนติเมตครับ ถ้าเลเวล25ก็จะอัพเป็นฮิตเขาหรือเปล่านะหรือไม่ก็ซันเล ความแรงบนนี้บวกกันแล้วไซโคนครับดิซิเบิลไว้ มีโกเซปเตอร์ครับเปิดไว้ก่อนแล้วไซโคนมา รีเฟคชั่นเปิดไปอันตีกันหน้าเลยครับทางด้าน IMN ตายครับไม่มีซื้อเกิดครับ70วินาที Power Shot ผ่านไปฮะโลชานตัวนี้เกิดก็มีอากานิมครับแถมมา Shard of Darkness ไปที่นั่น GS ครับอีกราได้ปะโอ้ดีมคอยไม่โดน เสียดีมคอยไปครับ ยังจี เอาฮะ Shard Darkness ไปเอาติดดอยครับผมอันติงัดหน้าลงต่อหรือเปล่าไซโคนครับหลบไว้หนึ่ง step ด้านหลังนี่ซอยยับไปครับ ฝั่งแอนติเมตครับยังไงดีไม่มีอิมมูนนี่มันลำบากนิดๆไหมยังมีเอจินอยู่ครับสับจะยับไปแล้วบานเอาไว้ผมยัด cooldown ไปต่อครับทางด้านอิมเมชั่นแต่ผมสกิลว่ากระชากเข้าไปจะ RP ได้ไหมวิลเลเจอร์ซอยยับยับซอยยับยับซอยยับยับแล้วก็ RP หรือเปล่าไม่ต้อง RP ผมเทเลเบตตัวแตกไปแล้วครับ Power Shot ยันต่อครับทางด้านตัวของอีเลียนครับโดนเมทิโอจาก GS อีกทีแล้วปักครับผมพยายามจะพลิ้วปิงหนีไปนู่นครับคนเดียวโดดๆฮะ GG ครับคิสไลครับ cooldown 150 วิ <laughs> Nether Strike cooldown 150 วิผมเจอยัดบินครับ ทางด้านปักนี่น่าจะโดนหรือเปล่าตัวสเปซด้วยผมไม่แน่ใจนะ ยอมแล้วครับนาวี ยอมบทจนแตกพ่ายฮะเดี๋ยวดู replay ด้วย อยากดูว่ายัด cooldown นานๆทีจะเห็นนะที่เมดยัด cooldown นะ29 ต่อ 14ครับ41 นาทีฮะ กลางเกมนี่ฟาร์มกันเพลินมากฮะ ฟาร์มจะลืมโลกกันเลยทีเดียว แอนติเมตค่า 12 ตาย 2 ก็มี Empower จากแมกนัส buff ให้นะ ทำให้ นี่ครับ ได้สบายฮะลุยแบบสบายๆฟาร์มสบายๆออกวลัดมาเพิ่ม damage ให้กับทีมด้วยฮะ
ก่อแค่ทีมเหลืองเหลือง
แล้วทางฝั่งวิลเลเจอร์นี่คือแบบเหมือนได้รับอานิสงส์นะ ช่วงท้ายออกเดโซมันเจาะครับเทเลเบดนี่ยืนนิ่งฮะเงาเงาเจอ Shackle Shot แล้วก็ Focus Fire ไปออราเคิลเคลือบให้แล้วครับแต่ก็แตกอยู่ดีฮะ damage วิลเลเจอร์ 27,000 ครับฟินิกนี่ 26,000 ครับ GS พลังแห่งซันเลฮะ late game แรงจัด แอนติเมต 27,000 ครับทางด้านแมกนัสนี่เป็น offlane ฮะ ฝั่งไมคอนครับซึ่งเขามารอจังหวะ RP อย่างเดียวฮะแล้วก็ buff Empower ของส่วนใหญ่ก็เป็นของแท้งฮะแล้วก็ของ save ตัวเอง ของเปิดเข้าใส่นะฮะ อาจจะไม่รวยมากครับไมคอนโทรแต่ก็มี blink ครบแล้วนะฮะ มี Cyclone save ตัวเองแล้วก็มีระยะไล่จากอีเทอร์เลนอีกด้วยฮะมีสร้อยจิงโจ้ลด cooldown damage เทเลเบต 25,000 ปัก 21,000 ครับ ด้านอิมิชันก็ทำ CC นะฮะแตกพ่าย